ธรรมดาที่บ่มีปัญญาที่จะซื้อน้องนางมาไว้มาครอบครอง บ่มีเงินคำและบ่มีแหวนทอง อ้ายก็คงได้เห็นแต่ภาพจำลอง
ຮູບຮ່າງໜ້າຕາກະບໍ່ຫຼໍ່ ອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ເພິ່ນໃຫ້ມາ ຖານະຄອບຄົວຂອງອ້າຍນີ້ນາ ພໍ່ແມ່ເພິ່ນພາເຮັດນາ.
Lucho Miranda Remix.
Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself, just don't wanna hate myself. Instead I wanna be.
O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate.
มันจะพิสูจน์ให้ดู ทุกเพลงที่เขียนมันมีความหมาย ก็อยากให้เธอได้ฟัง อาจจะแพ้ทุกทาง เพราะไม่ได้มีอย่างเขา เพราะเธอมีเขาคั่นกลาง ความสัมพันธ์ระหว่างเรา
Merry Christmas, motherfucker.
อย่าเชื่อในปาฏิหาริย์ เชื่อในตัวผม ฉันกับนาย เราคือทีม เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน จะเป็นที่หนึ่ง คุณต้องมีที่หนึ่ง
มันจะพิสูจน์ให้ดู ทุกเพลงที่เขียนมันมีความหมาย ก็อยากให้เธอได้ฟัง อาจจะแพ้ทุกทาง เพราะไม่ได้มีอย่างเขา เพราะเธอมีเขาคั่นกลาง ความสัมพันธ์ระหว่างเรา
Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself, just don't wanna hate myself. Instead I wanna feel.
ກູຄັນຫຳ.
ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນມົດກັດຫຳມຶງບໍ?
ບໍ່ ໝອຍກູຊິປົງ.
يما شو عجبني ردك، أنا دايما حضلني جنبك، لو كانوا كلهم ضدك حضل أحبك، حضل أحبك.
ฉันไม่เป็นไรและฉันโอเคมากเลย เธอและฉันมันไม่มีใจ ตอนนี้มันตายไปแล้ว
เธอนั้นตรงสเปคทุกอย่างยกเว้นนิสัย เหมือนที่พูดมันดีแต่อันที่จริงไม่ดี พร้อมจะใช้ชีวิตที่เหลือไปพร้อมกับเธอ แต่ว่าเธอนั้นไม่เคยคิดแบบนั้นกับฉันบ้างเลยนะสิ
Who I'm gon' call when it's time to ride? Yeah. Who gon' pull up when it's time to slide? Yeah.
ไม่ได้หึงครับ แต่ถ้าอะไรที่เป็นของเรา เราก็ไม่อยากให้ใครมายุ่ง ไม่ชอบ และโดยเฉพาะตอนเวลาที่เราทะเลาะกัน ก็จะมีคนมาคอยให้คำปรึกษาเธอ มาปลอบเธอ และสุดท้าย คนที่มาปลอบเธอนั่นแหละ จะแย่งเธอไปจากเรา
Yahoo!
ถ้าพี่ไม่ดีเอาเบอร์พ่อโทรไปฟ้อง การันตี ISO ยังรับรอง ก็ออร่าของเธอมันกระแทกตาสวย
This room with people who don't even care about my well-being. I don't dance, don't ask, I don't need a boyfriend, so you can't go back. Please enjoy your party, I'll be here. Somewhere in the corner, under clouds of marijuana, with this boy who's hollering, I can hardly hear. Over this music I don't listen to, and I don't wanna get with you, so tell my friends that I'll be over here. Oh, here, oh, here. Oh, I ask myself, what am I doing here? Oh, here, oh, here.
เมื่อกูเป็นผู้หญิงคนเดียวในตี้ ความฟินมันก็จะประมาณนี้ มีผู้ชายคอยดูแลตลอด ไม่เคยโดดเดี่ยว โดนยิงปุ๊บ เขาวิ่งมาปั๊บ ชูบรวดเร็วทันใจ กระสุนกับยามีให้ตลอด ไม่เคยได้ขาด เป็นผู้หญิงคนเดียวในตี้นี่มันดีจริงๆ